อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเวลานี้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันเข้ามาสงบจิตสงบใจที่จะฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในแต่ละวันแต่ละวันในเวลาเช้าทุกๆวัน สำหรับเช้าวันนี้วันที่ 7 กันยายน พระองค์ทรงตรัสว่าจงอบอุ่นใจอยู่ภายใต้การสถิตอยู่ด้วยของเรา ลูกเอ๋ยให้ใจของเจ้าอิ่มเอมด้วยความรักของเรา เรายินดีให้เจ้ามากกว่าที่เจ้าจะรู้ได้ และเรายอมรับเจ้าดังที่เจ้าเป็นเสมอ เพราะเราเห็นเจ้าเป็นผู้ที่อยู่ภายใต้ความสว่างและสวมความ ชอบธรรมของเรา ไม่มีการลงโทษใดๆแก่ผู้ที่อยู่ในเรา ดังนั้นเราจึงเกลียดชังการกล่าวว่ากันท่ามกลางลูกๆของเรา มีผู้รับใช้ของเราหลายคนที่ใช้ความรู้สึกผิดเป็นเครื่องมือในการ กระตุ้นให้ผู้อื่นเกิดความร้อนรนในการรับใช้ แต่นี่ไม่ใช่วิธีที่ถูก เพราะการทำเช่นนี้สามารถก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับพระคุณของเรา แม้นนักเทศน์หรือศิษยาภิบาลที่ใช้วิธีนี้จะรู้สึกดี เมื่อเห็นแก่ผู้ฟังมีความร้อนรนมากขึ้น แต่เรามองดูที่จิตใจ เราเศร้าใจเมื่อพระเจ้าที่แท้จริงถูกทำให้ด้อยลงเพราะความกังวลในใจของเขา ลูกเอ๋ย เราอยากให้เจ้าอบอุ่นใจอยู่ภายใต้ความรักอันสมบูรณ์ของเราที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง จงวางใจเถิด เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในเราได้ทำให้เจ้าพ้นจากกฎแห่งบาปและความตายแล้ว อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ อิสยาห์บทที่ 61 ข้อ 10 ข้าพเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในพระเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าจะลิงโลด ในพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงสวมข้าพเจ้าด้วยเสื้อผ้าแห่งความรอด พระองค์ทรงคลุมข้าพเจ้าด้วยเสื้อแห่งความชอบธรรม อย่างเจ้าบ่าวประดับตัวด้วยพวงมาลัย และอย่างเจ้าสาวตกแต่งด้วยพระเพชรนิลจินดา โรมบทที่ 8 ข้อ 1 ข้อ 2 เหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองทุกคน ที่ลูกทุกคนจะอยู่ในอ้อมกอดของพระองค์ที่พระองค์จะไม่เคยทอดทิ้ง ถ้าใครอยู่เป็นลูกของพระองค์ พระองค์ก็จะทรงปกป้องคุ้มครองให้ทุกคนพ้นจากบาปพ้นจากทุกข์ พระองค์ทรงรักลูกทุกคนไม่อยากให้ลูกทุกคนต่อว่ากัน ให้รักกัน พระองค์ทรงห่วงใยลูกทุกคน ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ พระองค์ผู้เดียว ทรงทำให้ข้าพระองค์อาศัยอยู่อย่างสงบสุขและปลอดภัย ข้าพระองค์จะเอนกายลงบน นอนหลับด้วยความสงบสุข ข้าแต่พระองค์ ผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ผู้เดียวทรงทำให้ข้าพระองค์อาศัยอยู่อย่างปลอดภัย ขอบพระคุณที่พระองค์ทรง ปกป้องคุ้มครองลูกๆทุกคนให้ปลอดภัย พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ได้โปรดเมตตาที่จะสถิตอยู่กับลูกตลอดไปที่จะไม่ทอดทิ้งลูก เป็นที่ปรึกษาของลูกเป็นร่มเงา ของลูกที่จะปกป้องคุ้มครองลูกทุกๆคน ให้พ้นจากมารซาตานผีร้ายจิตวิญญาณชั่ว โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ อุปสรรคปัญหาต่างๆในครอบครัว ในหน้าที่การงานการเงินก็จะจบสิ้นไป ทุกคนจะไม่อับจนจะมั่งมี และเป็นที่รักของทุกคนที่พบเห็น ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ